เฮ้ย
ยายเป็นอะไรอ่ะนั่งถอนหายใจอยู่นั่นแหละ
ก็หวยแล้วสิแดกกูอีกแล้ว คนอื่นไม่มีให้แดกหรือไงมาแดกแต่กู เฮ้ย
เอาน่ายายการลงทุนต้องมีความเสี่ยง
เออกูรู้แต่ทำใจไม่ได้สักงวดเลยว่ะไอ้ห่าเฉียวไปเฉียวมาเฮ้ยหนักงุดงิด
ยายใจเย็นนะเรามันเลือดนักสู้อยู่แล้วไว้งวดหน้าเอาใหม่
เฮ้ยเดี๋ยวกูขึ้นบ้านแล้ว มึงอยากจะไปทำอะไรก็ไปทำซะ
เอายาย ยายนะยายคิดมากเรื่องไม่เป็นเรื่อง เล่นเกมดีกว่า เอ้ามืดแล้วเนี่ยขึ้นบ้านดีกว่าไม่รู้ยายทำอะไรอยู่ ยาย ทำไมยายทำแบบนี้ ยายทำแบบนี้แล้วผมจะอยู่กับใคร ยายใจร้ายทำไมยายต้องมาตายหนีผมไปแบบนี้ แค่ไม่ถูกหวยหลายงวดยายถึงกับฆ่าตัวตุยเลยเหรอ แบบนี้ไม่แฟร์เลยผมต้องกลายเป็นหลานกำพร้าอยู่คนเดียว เล่นคนเดียวในบ้านที่มีวิญญาณยายแก่ๆขี้โมโหคิดแล้วเศร้าและสยอง ทำไมยายคิดแบบนี้ผมไม่ยอมให้ยายตายแบบนี้หรอก ยายอย่าตายนะ
ไอ้สันดาน มึงเลิกดราม่าได้หรือยังเนี่ย
เอายายยังไม่ตายเหรอ
ไอ้ชิบหายกูจะตายทำไม
แล้วยายขึ้นไปผูกคอตายไม่ใช่เหรอ
ผูกคอพ่องดิกูขึ้นมาตอกตะปูไว้เฮ้ยเดี๋ยวมึงช่วยเอากูลงไปก่อนไอ้หานี่ก็เกาะอยู่ข้างบนแขนจะหมดแรงแล้วเนี่ยมึงก็เสือกมาเกาะขากูอีกหนักเหี้ยเหี้ยเอากูลงไปเร็ว
จ้าจ้าจ้า
โอ้ยไอ้ห่าเกือบขิดแล้วกู
เฮ้ผมก็คิดว่าผมจะต้องเสียยายไปซะแล้ว
พอเลยพอเลยกูจะตุยก็เพราะมึงนี่แหละมัวแต่พิลิพิไลส้นตีนหาอะไรไม่ยอมเอากูลงไปสักที
ก็ผมตกใจนี่คิดว่ายายจะตุยแล้วของจริง
ถ้ากูผูกคอตายจริงคงตุยไปแล้วแหละไอ้ห่าร้องฟูมไฟมาโหนขากูอีกไอ้สันดาน
อ้าวแล้วยายจะไปไหนกันนั่น
กูจะไปทำกายบริหารซะหน่อย
เฮ้กายบริหารยังไงอ่ะ
ก็ตอนกูเกาะอยู่บนคือกูได้ยินมึงพูดว่าไม่อยากอยู่กับวิญญาณยายแก่ๆขี้โมโหใช่ไหม
อุ้ยสงสัยผมหลุดปากไปอ่ะ
มา
มาเลยยาย
มาให้กูกระทืบซะดีๆนะสิไอ้หลานเวนไอ้ห่าแช่งกูไม่พอยังปากหมาอีก
ว้ายยาย ผมแค่ตกใจอะยาย
มาให้กูกระทืบซะดีๆแล้วมึงจะหายตกใจ
ไงผมโดนกระทืบทุกตอนอย่างนี้อะยาย
ก็เป็นช่วงจบที่คนดูเขาชอบไง
แต่ผมไม่ชอบอะยาย
เอาใจคนดูเขาหน่อย
โอ้ยโดนอยู่คนเดียวอะ
ก็ถือว่าเสียสละเพื่อส่วนรวมไงโตขึ้นจะได้เป็นคนดี
มันไม่ทันจะโตสิยายว้ายโดนทุกตอนเลย